ปั๊มใหญ่ที่สุดพี่น้องอยู่ในไอ้ลาวเนาะปั๊มปตท แล้วก็สิมีร้านใน กาแฟ ร้านหยังอันนี้เฮาอ่านภาษาอังกฤษบ่เป็นดอก Amazon บ่ร้านหยังแหละบ่ฮู้ เป็นร้านใหญ่พี่น้องแล้วก็แบบบริเวณแบบกว้างเนาะ ปกติรถมาหลายๆแบบว่าช่วงนี้ก็มันบ่ายโมงเลยอ่ะ หัวหน้า ซื้อน้ำ เอาเอาเงินบาทไทยจ่ายนี่ หนึ่งร้อยบาทพี่น้อง ไปได้ยังแน่อยู่ลาวนี่ไปอยู่บ้านเฮาส่วนหลายก็สิใช้ของไทยเนาะ กินของไทยใช้ของไทยพี่น้อง เครื่องดอกเครื่องดื่มอิหยังก็ของไทย ของลาวก็มีอยู่แต่มันก็ส่วนน้อยพี่น้อง กินหยังล่ะ เอ้ย น้ำฟ้านี่ก็ โอเคเนาะไปจ่ายแล้วบัดนี้
ห้าร้อย
จ่ายเป็นเงินบาทพี่น้อง
สี่สิบสองค่ะ
สี่สิบสอง
อันนี้หกสิบสี่พันเด้อ
ร้อยหนึ่งนะ
นี่
หกสิบสี่
เอานี้คนเคยอุ้มโมยซิมึงดูสัตว์ของใหม่เป็นอะไร
หกสิบสี่พันพี่น้อง
ดึงมาขาดมันก่อนอีนางทามาแล้วบัดนี้
เอ้ยสี่สิบ
ใช่
โดย สบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยเนาะ มื้อนี้เฮาก็อยู่ที่ปั๊มไอ้น้ำมันปตทอยู่ที่สปป.ลาวพี่น้องเข้ามานี่ก็ รู้สึกว่าแบบว่าเหมือนอยู่ที่ประเทศไทยเลยเนาะนี่ก็เป็นปั๊มใหญ่ที่สุดเนาะในลาวพี่น้อง นี่สิรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะก็สิมีแบบว่า ไอ้ธนาคารเนาะ ก็สิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งเนาะเข้ามานี่ก็คือแบบว่าเหมือนอยู่ ไอ้เหมือนอยู่ประเทศไทยเลยพี่น้อง มันสิมีแบบว่าร้านไอ้กาแฟ แล้วก็มีบ่อนนั่งเล่นเนาะ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม โอ้มีปลาพร้อมพี่น้องนี่เหมือนอยู่ไทยเลยแหละเนาะที่แบบว่ามันเป็น ปั๊มของคนไทยเนาะ มันก็สิแบบว่าการที่ตกแต่งก็สิเหมือนอยู่ไทยเลยพี่น้องอันนี้ก็เป็นห้องน้ำพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งห้องน้ำนี่ ห้องน้ำก็ โอ้สะอาดสะอ้างเลยพี่น้องเอ้ย เข้าห้องน้ำก่อน สิพาพี่น้องเขาไปเบิ่งร้าน ไอ้ซุปเปอร์มาร์เก็ตเนาะมื้อนี้เราก็มากับหมู่พี่น้องเอ้าเขาเจ้าขายหยัง ขายมันเผา
จักน้อยเข้ามาได้ปะ
เดี๋ยวจะเข้าไอ้ซุปเปอร์มาร์เก็ตก่อนซื้อกินน้ำกับพี่น้องเอ้ย ไป หัวหน้า ซื้อน้ำ เอาเอาเงินบาทไทยจ่ายนี่ หนึ่งร้อยบาทพี่น้อง ไปได้ยังแน่อยู่ลาวนี่ บรรยากาศเหมือนอยู่ไทยเลยพี่น้อง แล้วเรากินฮอดไอ้ประเทศไทยเราก็เข้ามา ในปั๊มบ้านหลักสามสิบห้าเนาะมันก็สิมีของหรือว่าแบบว่าบรรยากาศมันก็สิแบบว่า เหมือนอยู่ไทยเนาะก็มีบ่อนเดียวนี่พี่น้อง เราเข้ามานี่ก็เข้ามาปั๊มน้ำมันนี่มันรู้สึกว่าแบบว่า มันเหมือนเราอยู่ไทยเนาะ สินค้ามีแต่สินค้าไทยเบิดพี่น้อง เออ ยาล้างหัว พวกแผบพวกไอ้สบู่ พวกแพมเพิร์สอิหยังต่างๆนมเนยพี่น้องเอ้ย มีแต่ของไทยทั้งนั้น นี่ มีแต่สินค้าไทยเต็มนี่
ลองสิเด้อ
อืมบ่ เราแนมหาไอ้สินค้าลาว บ่มีพี่น้อง ส่วนหลายก็สิมีแต่สินค้าไทยเนาะ มีแต่ของไทยแม้แต่ถุงไอ้ แม้แต่ถุงไอ้พลาสติกนี่ถุงน้อยๆนี่ ยังเป็นของไทยเลยเนาะ นี่ทุกอย่างของไทยเบิด นี่พี่น้องขนมอิหยังก็สิเป็นของแบรนด์ของไทยเบิดเนาะ นี่ อยู่บ้านเราส่วนหลายก็สิใช้ของไทยเนาะ กินของไทยใช้ของไทยพี่น้อง อืม เครื่องดอกเครื่องดื่มอิหยังก็ของไทย ของลาวก็มีอยู่แต่มันก็ส่วนน้อยพี่น้อง กินหยังล่ะ เอ้ย กินหยังล่ะเรา
เออ
<laughs> เข้ามานี่ เรียบร้อย กินหยังเย็นๆบ่มันเย็นน่ะแท้ เดี๋ยวซื้อขนมไปอั่นฝากลูกสาวก่อนหาขนมลูกสาวก่อน ใช่ปะ หาขนมลูกสาวอยู่ไส บ่โอวัลตินหาขนมก่อน
ฮะ
หาขนมให้ลูกสาวก่อน
ขนมนี่ขนมดังอยู่
เอาบ่
เด็ก
เดี๋ยวเราสิจ่ายให้ ตะวัน ขนมลูกสาวตัวใดเนาะ แป๊บหนึ่งเด้อ <laughs> นี่ๆๆเห็นแล้วเห็นแล้วขนมลูกสาวนี่ลูกสาวมักกินพี่น้องอันนี้ก็เป็นของไทยหมดเลยเนาะเฮาก็สิกินโอ้ยกินน้ำมะพร้าวดีกว่าน้ำมะพร้าวดีกว่าโอเคเนาะก็จ่ายกันบัดนี้
หารถ
จ่ายเป็นเงินบาทพี่น้อง
เก่งกันเลยเนี่ย
สี่สิบสองพัน
สี่สิบสอง
หมดหมดบ้านเพื่อบ้านของยากอยู่
อันนี้หกสิบสี่พันนะ
ร้อยหนึ่งนะ
เออ
หกสิบสี่
ดีดีเอาจอเอาจอเอาจอ หมูกินเบี้ยผมอยู่ เอานี้คุณเคยอุ้มโมยซิมึงรสชาติของใหม่เป็นอะไร
หกสิบสี่พันพี่น้อง
หมกกินเบียร์ ดึงมาค่าน้ำมันครับอีนางทามหาแล้วบัดนี้
เฮ้ย สี่สิบ
ใช่
โดยเอาบรรยากาศเบิดไปสี่สิบหกพัน สี่สิบหกพันกีบพี่น้องร้อยหนึ่งก็ร้อยหนึ่งเท่าไหร่ก็แค่นี้ไอ้หนึ่งร้อยบาทได้หกสิบสี่พันกีบพี่น้องนี่บรรยากาศอยู่ที่ปั๊มน้ำมันปตทอยู่ฝั่งลาวพี่น้องเข้ามานี่เหมือนบรรยากาศอยู่ฝั่งไทยเลยพี่น้องอ่ะเฮ้ยกินไปหารถเฮาแหละร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตเนาะซึ่งเขาไปในมีแต่ของไทยพี่น้องเห็นของลาวหน่อยเดียวแบรนด์ของคนลาวส่วนหลายส่วนหลายก็สิเป็นของไทยเบิดปั๊มใหญ่ที่สุดพี่น้องอยู่ในไอ้ลาวเนาะปั๊มปตทแล้วก็สิมีร้านในกาแฟร้านหยังอันนี้เฮาอ่านภาษาอังกฤษบ่เป็นดอก Amazon บ่ร้านหยังแหละบ่ฮู้เป็นร้านใหญ่พี่น้องแล้วก็แบบบริเวณแบบกว้างเนาะปกติรถมาหลายๆแบบว่าช่วงนี้ก็มันบ่ายโมงแล้ว <laughs> เอาเฮาก็สิได้กลับเลยพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิได้กลับเลยคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะมาถ่ายบรรยากาศแบบรีวิวให้ปั๊มปตทให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณหลายๆเนาะที่เสียสละเวลาเข้ามาเบิ่งมาชมสบายดีสวัสดีครับผม